ผมว่าเรานั่งห้องแอร์เย็นๆดีกว่านะครับเพราะอาหารที่นี่อร่อยมากนะครับ
ก็ได้ค่ะ อ๋อ โอเค
ครับ เชิญได้เลยครับ
ค่ะ
เชิญนั่งเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
เปลี่ยนครับคุณเป็นตังค์ได้ไหมครับ
อยากจะเลี้ยงข้าวกัน
นี่เมนูครับ
ครับผม
เลือกดูอาหารไปก่อนนะครับ
ค่ะ
โอเคครับ
แล้วเดี๋ยวจะมารับออเดอร์ครับ
จะทานอะไรก็สั่งนะครับ
อืมโอเคได้ค่ะ
ได้แสดงว่าคุณพกเข็มมาด้วยใช่ไหม
อืม น้องคะ อืมเอาอะไรดี
จะสั่งนะครับ
รับอะไรดีครับ
คุณจะทานอะไรก็เปิดแล้วก็สั่งดูเลยครับ
อืม ตัวเองสั่งละกันเขากินอะไรก็ได้แต่อย่าเลือกที่มันแพงมากนะคะ
นะครับ อืมงั้นกินเข็มแล้วกันนะครับ เอางี้แล้วกันผมขอ แกงจืดนะครับแล้วก็ขอเป็นคะน้าน้ำมันหอยเป็นกระเทียมเยอะๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมอาหารไทยสำคัญที่สุดเลยนะครับไข่เจียว นะครับนะคะเอาแค่นี้นะครับ
ค่ะ
น้ำปลาพริกด้วยน้ำปลาพริก
ไข่เจียวนี้รับเป็นไข่เจียวหมูสับหรือไข่เจียวปูดีครับ
เออ ผมว่าเราเปลี่ยนรสชาตินะครับเป็น ใส่ปูดีกว่าครับ
ได้ครับ
อืมน้องใส่กุ้งด้วยละกันนะ แล้วก็น้องเออเอาใส่กุ้งกับปูเยอะๆเลยละกัน
อันนี้ก็ต้องแล้วแต่พ่อครัวเขานะครับ
ก็เขียนไปด้วยสิง่ายจะตาย
เขียนไปเถอะนะไม่ต้องยืนงงหรอกเขียนไปเดี๋ยวเขาก็ใส่มาให้
อืม
นะ
แล้วที่เหลือก็ขอเป็นน้ำแข็งเปล่าสองแก้วแล้วกันนะฟรีใช่ไหมะ
อืม
นี่ขอนะครับ นี่ขอนะ
อืม
ไม่ต้องจดนะครับจดแค่อาหารนะครับนะ นี่ขอไม่เสียตังค์
แล้วรับน้ำด้วยไหมครับ
อืมไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวน้ำแข็งมันก็ละลายเองแหละ เท่านี้แหละ
เออน้อง และไอ้ช้อนเนี่ยนะกับจานเนี่ย ที่สกปรกเนี่ยแก้วด้วยเนี่ย เปลี่ยนให้หน่อยได้ไหม
อืม
ได้ครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับ
เร็วดิ เร็วกว่านี้อีก
นี่แล้วผ้าปูโต๊ะร้านเนี้ยเปลี่ยนบ้างหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันสกปรกโสโครกอย่างเงี้ยร้านเนี้ย
นี่คุณ ตั้งแต่ผมทำงานมานะ ยังไม่เคยมีใครกินเข้าไปแล้วตาย ถ้าเรื่องมากนะก็นู่น หลังร้าน เอาไปล้างเองนะ
นี่หยาบคายมากที่สุดเลยนะ
หยาบคายเหรอ ตูนเองดีนักหรือไง เรื่องมากน่ารำคาญ ความอดทนของคนเราอ่ะมีจำกัดนะเพ่
ว่ามีขีดจำกัดกันไว้ไปเรียกผู้จัดการร้านมา ไปเรียกผู้จัดการร้านมาผู้จัดการร้านอยู่ไหนไปเรียกมาไอ้ผู้จัดการอยู่ไหน
เออ
ลองไหมผู้จัดการร้านอบรมลูกน้องหน่อยนะ มารยาททรามมากเลย
เออ ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
พนักงานของคุณนะสิพูดจากับเราอะหยาบคายมากเลยนะ
เออ ยังไงผมผมต้องขอโทษด้วยนะครับ คือน้องเขายังใหม่นะครับก็เลยไม่ค่อยเอ่อเข้าใจเรื่องด้านบริการเท่าไหร่นะครับ
ทำไมผมไม่เข้าใจ แต่มันสองคนเรื่องมากเองอะ
มันกับใครวะฮะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจใจใจเย็นเย็นครับใจเย็นเย็นครับพี่ครับเออเอาอย่างนี้ดีกว่าครับเดี๋ยวพี่ต้องการอะไรเดี๋ยวพี่สั่งกับผมเดี๋ยวผมจัดให้ทุกอย่างเลยครับ
ไม่ต้องจัดกูไม่กินแล้วร้านนี้
โอ้
ร้านเฮงซวยไปที่รักกลับ ฝากไว้ก่อนนะ
โอกาส
ไอ้ร้านเฮงซวยเนี่ยไม่มาอีกแล้ว
โอ้
ทุย
นู่น หน้าร้านไป
เฮ้ย
ก็ไม่อยากมากันเว้ยร้านเฮงซวยเนี่ย
เออ
ไม่กินก็ไม่ขายเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่พี่เชิญเชิญนะครับโอกาสหน้าค่อยมาใหม่นะครับเฮ้ยมานี่
ฝากไว้ก่อนนะ
ไป อย่ามาอีกนะมึง
เฮ้ย ปากดีนะทำไมไปพูดอย่างนี้กับลูกค้าล่ะหึ นี่นายมังกร นายหาเรื่องอย่างนี้มาทุกวันเลยเนี่ยจะหยุดสักวันให้ฉันสบายใจได้ไหมฮะ
ผู้จัดการก็ดูบ้างสิว่าใครผิดใครถูก ไม่ใช่เออาเข้าข้างลูกค้าอย่างเดียวอ่ะ
ยังมาเถียงอีกเหรอ ไอ้ที่นายตะคอกลูกค้าแวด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 อย่างนั้นน่ะ นายถูกแล้วเหรอ
ก็ผมไม่ผิดนี่
นายไม่ผิดอย่างนั้นเหรอ นายจำไว้นะ เราทำด้านบริการ หนักนิดเบาหน่อยก็ต้องอดทนทนไป
ถ้าอย่างนั้น ถ้ามันให้ผู้จัดการขัดรองเท้าอ่ะผู้จัดการจะทำไหม
ทำเฮ้ยเออไม่ทำ
เห็นไหม
นี่ นายมังกร ฉันว่านะไอ้ที่นายแก้ตัวมาเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับความผิดของนายเลยนะ
ถ้าอย่างนั้น ก็หักเงินเดือนผมสิ
หักเงินเดือน นายรู้ไหมว่าเงินเดือนของนายทั้งเดือนเนี่ยเดือนเนี้ย มันไม่เหลือแล้ว ถ้าฉันต้องหักเงินเดือนนายอีกแล้วก็นู่นมาติดลบไปเดือนหน้านู่น
ถ้าอย่างนั้น ก็ไล่ออกไปเลยปะ
นี่นายท้าฉันเหรอ <laughs> ได้ ถึงนายไม่ท้าฉันเนี่ย ฉันก็ไล่นายออกแน่นอน สวัสดีครับคุณพิชิตเหรอครับ ผมต่อพงศ์ครับ ผมขอไล่นายมังกรออกครับผม เอ่อ ทำไมอะครับคุณพิชิต เขาไอ้เด็กคนนี้มันมีความสำคัญอะไรเหรอครับถึงไล่ออกไม่ได้อะครับ
บอกว่าไม่ได้ก็ไม่ได้สินะ เชื่อผมสิคุณต่อพงษ์
คุณพิชิตครับตั้งแต่นายมังกรเข้ามาอยู่ในร้านนี้ก่อเรื่องไม่เว้นแต่ละวัน ผมบอกตรงๆครับผมทนไม่ไหวแล้วครับ
แหมก็เด็กมันไม่เคยทำงานแบบนี้นี่นาคุณก็ค่อยๆสอนมันไปสิแค่นี้ก็แล้วกันนะ
เออเออ ยังไม่ยืนอะไรอีกล่ะ ไปล้างจานดิ เย้ เจ็บใจไว้ ไล่ออกก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ ในเมื่อไล่มันออกไม่ได้ ก็ทำให้มันลาออกเองสิ ว่าฉลาดไว้เรา <laughs> เชิญครับ นี่นายมังกร มานี่ดิ
อะไรอีกเนี่ย
อะไร นี่ ดูดิ ยังมันอยู่เลยเนี่ย มันไม่สะอาด นายต้องล้างใหม่
เฮ้ย
โอ้โอ้โอ้เฮ้ยทำขึ้นเสียง ทำไม่ได้เหรอ ทำไม่ได้ วิธีง่ายๆเลยนะ ไปที่ฝ่ายบุคคลเขียนใบลาออกกลับไปบ้านนอนเปิดพุงสบายเลย ทำได้ไหม อ้อ ในเมื่อตรงนี้มันไม่สะอาดเนี่ยนะ ฉันก็เชื่อว่าไอ้ที่นายยกไปสองปึ้งเนี่ยน่ะ ก็ต้องไม่สะอาดด้วย ล้างให้หมด เข้าใจ ทำตัวให้มันน่ารักหน่อย เนี่ยนายมังกร กระจกอ่างล้างหน้าแล้วเนี่ยเห็นไหมอะไร
ถามได้ ก็รอยเปื้อนนะดิ
ถูกต้อง รอยเปื้อนไม่ไม่ใช่ รอยเปื้อน นี่ เช็ดไม่กี่วันเปื้อนอีกแล้วนะ
โถผู้จัดการ ก็มันผ่านมาตั้งหลายวันแล้วก็ต้องเปื้อนเป็นธรรมดา
<laughs> เก่งมาก เปื้อนเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้น นายก็ต้อง ขัดใหม่ เช็ดใหม่ ให้มันสะอาดเป็นธรรมดาอีกรอบ
โถ่เว้ย ฉันก็ทนไม่ไหวแล้วเนี่ย
อ๋อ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 ทนไม่ไหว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 ก็กลับบ้านไปดิ ลาออกไปเลยก็ได้ โถ่เอ้ยไอเราก็นึกว่าเจ๋งมาจากไหน ฉันพอจะรู้นะ ว่านายน่ะก็เป็นแบบพวกเอ่อพ่อแม่ร่ำรวยส่งมาให้ลูกมาทำงานแบบติดดินอะไรอย่างเงี้ยเพื่อเป็นการฝึกลูกโถ่เอ้ยที่แท้ก็ไอ้พวกเหยียบขี้ไก่ไม่ฟอเฮ้ย
เฮ้ย
เออ
อย่าพูดคำนี้กับผมอีก
เออ ไม่พูดก็ได้ นี่ เนี่ยนายก็ทำให้มันสะอาดดิ ไหม ถ้านายทำให้สะอาด ฉันก็มีสิทธิ์ที่จะพูดเหยียบขี้ไก่ไม่ฟอเหยียบขี้ไก่ไม่ฟอ อ่ะขี้ไก่ไม่ฟอเห็นไหมเนี่ยอ่ะ
มาเดี๋ยวเราช่วยเอง
อ่ะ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 นายภูเบศร เรื่องของเทวดาเนี่ยหมาเขาไม่เกี่ยวกันนะ หรืออีกเรื่องหนึ่งก็พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือเอ็นดูเขาเอ็นเราก็จะขาด ถ้านายช่วยเขา <laughs> เงินเดือนนายก็จะถูกหักอีกคนนึงเข้าใจไหม ทำให้สะอาดนะฉันจะมาตรวจ
นายไปเถอะ เราไหว เอาไปนะไป
หนึ่ง